สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Carat&Secret ประจำคอลเลกชันที่ 32 เทปที่ 1 อยู่กับคุณตั๊กอธิชาและดิฉันออฟจิรายุค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เลยนะคะ ก็แป๊บแป๊บเดียวนะคอลเลกชันที่ 32 แล้วนะคะ
ถูกต้องนะคะ ก็เหมือนกับเขาบอกว่านะคะ คือเวลาไม่คอยใครท่านผู้ชมที่คืออยากทำอะไรให้ทำเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเวลาจะมีถึงเมื่อไหร่หรือว่าทำให้คนที่เรารักมีความสุขได้แค่ไหน
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ ก็เหมือนกับคอลเลกชันทุกๆคอลเลกชันที่ผ่านมานะคะคุณตั๊ก
ค่ะ
คือผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย
<laughs> ผ่านไปเลยนะคะ เราก็อยู่กับคอลเลกชันปัจจุบันนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
คอลเลกชันที่ 32 แล้วนะคะ ก็มาพร้อมกับความสวยงาม
ถูกต้องเช่นเคยนะคะ เราจะมีการสลับสับเปลี่ยนกับของเครื่องประดับไปนะคะ
ค่ะ
1คอลเลกชันคุณออฟ7 วันนะคะ
7 วัน
คือไม่ได้นานนะ 7 วันเวลาผ่านไปแบบแป๊บๆแป๊บๆนะคะ
ไวมาก
เห็นไหมแป๊บๆก็ 32 แล้ว
จริงๆบอกได้เลย ถูกต้องแล้วค่ะนะคะ วันนี้เราก็มากับความสวยงามที่เรียกได้ว่าหลายๆท่านจะต้องชื่นชอบอยู่แล้วด้วย
ถูกต้องนะคะ เครื่องประดับใครๆก็ชอบนะ แต่วันนี้ต้องมาดูดีไซน์กันนะคะ
ค่ะ
ว่าเรานำดีไซน์หรือว่าอัญมณีชนิดไหนมาฝากท่านผู้ชมนะคะ แต่ก่อนจะไปพบสินค้าหลักค่ะ ต้องไปพบชิ้นนี้กันก่อน
ถูกต้องมาสีถูกใจดิฉันมากเลย
เป็นคนชอบสีชมพูเหรอ
ก็นิดนึงเบาๆวันที่รู้สึกว่าอยากจะหวานก็ชอบ
<laughs> ก็หวานได้
ใช่แต่คือที่ชอบสีชมพูเพราะว่าด้วยความที่มากับดีไซน์ที่กำลังพอเหมาะคือเหมาะกับการที่เป็นสีชมพูมาก ดูหวาน
ใช่แล้วนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่เลย
และก็ยังมีประกายของเซียมอนมาด้วย คือดูใส่แบบดู soft ๆดูเบาๆนะ
ขนาดกลางๆไม่ได้เล็กด้วยนะ
เนาะ ไม่เล็กไม่เล็ก
ไม่ได้เล็กด้วยนะ ขนาดกลางๆนะคะท่านผู้ชมกับสีชมพูนะคะ ที่แสดงถึงความอ่อนหวานนะคะ ความอ่อนไหวนะคะท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ชอบวงนี้นะคะ อันนี้เราให้ไปฟรีนะ
ค่ะ
นี่คือของสมนาคุณประจำคอลเลคชันที่ 32 นะคะ ราคาปกติ 3,200 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มากับความสวยงามของพิงค์เซียมอนนะคะ เรียกได้ว่ามาแบบสีหวานเลยคุณผู้ชมแล้วก็อย่างที่บอกนะคะเซียมอนของเรานี่ให้ประกายแบบเยอะแยะมากมายจริงๆ
ค่ะ ถูกต้องนะคะ ให้ประกายเทียบเท่ากับเพชรน้ำร้อยหรือว่าเพชรน้ำหนึ่ง สีสันของเขาสวยอยู่แล้ว ยังได้สีชมพูไปอีกนะคะ นี่คือความสวยงามของเซียมอน
ความสวยงาม ใช่แล้วค่ะนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ ประดับไปด้วยพิงค์เซียมอนนะคะ รูปทรงจะในรูปทรงกลมนะคะ น้ำหนักกะรัต 0.95 กะรัต 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ยังมีเซียมอนทรงกลมนะคะ 0.01 กะรัต 30 เม็ด น้ำหนักกะรัตรวมนะคะ 1.25 กะรัตค่ะ มากับดีไซน์ที่ใส่ติดเรียวนิ้วมือได้อีกเช่นเคยนะคะ ไม่เล็กนะสำหรับเม็ดยอดนะคะพิงค์เซียมอนของเรามาเกือบ
ไม่เล็กไม่เล็ก
1 กะรัตกันเลยทีเดียวนะคะ
อย่าว่าแต่เฉพาะเม็ดยอดนะ
0.95 เม็ด
ไม่เล็กทั้งหมดนะคะไม่เล็กทั้งหมดเพราะว่าหน้าแหวนนะคะก็จะทำลักษณะดีไซน์ที่สวยหรือว่าคือเขาจะมาเล่นดีไซน์แบบหวานๆดูอ่อนช้อยดูแบบดูบิดบิดดูเกลียว
ประดับด้วยใช่ไหม ดูเป็นแบบว่าคลื่นๆดูเบาๆดูแบบดูพริ้วไหว
ใช่ใช่ดูพลิ้วไหวนะคะเหมาะที่สุภาพสตรีจะชอบสวมใส่คือเป็นแหวนติดนิ้วแต่ไม่ใช่ขนาดแบบเล็กๆติดนิ้วได้ใช่แล้วนะคะชิ้นนี้ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่เห็นความสวยงามของสมนาคุณเราแล้วนะคะคอลเลกชันที่32ชิ้นนี้ราคาปกติ
เนาะ ไม่เล็กเลย ค่ะ
3,200 บาทวันนี้ท่านผู้ชมจะได้รับไปฟรีนะ
ถูกต้องค่ะฟรีนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมเลือกซื้อสินค้าหลักนะคะในคอลเลกชันนี้นะคะซึ่งวันนี้บอกได้เลยว่าคุณผู้ชมต้องชื่นชอบแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะเห็นไหมสวยอ่อนหวานผิวไหวนะคะตัวเรือนเป็น sterling silver ท่านผู้ชมสามารถเลือกสีชุบเคลือบได้เหมือนเดิมนะคะอยากได้เป็นสี golden lux เลือก golden lux อยากได้เป็นสีแพลตินัมแบบนี้ก็เอาแบบนี้ก็ได้ก็สวยเหมือนกัน
ค่ะ ชอบนะชอบ คือชอบเป็นสีแบบนี้เลยนะณตอนนี้นะสำหรับตัวดิฉันนะคะเพราะว่าดูแบบว่าดู ไปในโทนเดียวกัน นี่
ก็บางทีเปรี้ยวๆมากหรือว่าคือดูแก่งกล้ามากก็เปลี่ยนมาใส่แหวนแบบนี้บ้างก็จะแบบดู soft ๆลงเนาะสวยจังเลย
ใช่แล้วค่ะด้วยดีไซน์นะคะที่หวานๆแบบนี้ใส่ติดด้วยมือก็เป็นสีชมพูนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบสีชมพูนี่เลยค่ะเลือกไว้เป็นของสมนาคุณเพียงแค่คุณผู้ชมเลือกซื้อสินค้าหลักกับเราในคอลเลกชันนี้
ใช่แล้วค่ะฝากไว้ด้วยนะคะชิ้นนี้ 021054093 นะคะเตรียมกดเบอร์โทรศัพท์ได้เลยเพราะว่าวันนี้เรามีความสวยงามนะคะของอัญมณีที่
ค่ะ
ใครๆก็รู้จัก
ถูกต้องนะคะพูดได้เลยว่าใครๆก็รู้จักจริงๆใช่แล้วค่ะ
ต้องรู้จักแน่นอนนะคะไปรับชมกันเลยค่ะ
นี่เลยนะคะเห็นสีแบบนี้ใครๆก็รู้จัก
รู้จักไหม
รู้จัก
สีน้ำเงินนึกถึงสีน้ำเงินคือทุกท่านแบบปิ๊งแรกมาเลยว่าเขาต้องคือไพลิน
สีน้ำเงิน ถูกต้องค่ะนะคะเป็นอัญมณีที่เรียกได้ว่าเราเติบโตมาพร้อมๆกับเขาเลยดีกว่า อัญมณีชิ้นแรกๆนะคะที่เราจะ
รู้จัก
รู้จักก็จะมี ไพลินทับทิมมรกตนะคะก็บิ๊กทีของเรานั่นเองนะคะแต่จะปัจจุบันนี้จะหาความสวยงามที่สวยงามแบบ
ทับทิมมรกต
100% เต็มนั้นหายากมากๆ
ความสวยงามแบบนี้ใช่เริ่มหายากเข้าไปทุกทีทุกทีนะคะไม่ใช่ว่าอัญมณีนะคะที่เรา create ขึ้นมานะคะคืออัญมณี create ขึ้นมานะคะท่านผู้ชมก็จริงแต่ว่าท่านผู้ชมเราจำลองอุณหภูมิโครงสร้างความดันหรือว่าแร่ธาตุต่างๆให้เหมือนกับธรรมชาติแต่ตอนนี้ธรรมชาติอาจจะสร้างไพลินแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ถูกต้อง
นะคะเราถึงจำลองการเกิดย่นระยะเวลาแล้วก็ได้ไพลินน้ำงามแล้วก็สีสวยๆที่น่าครอบครองมากๆ
ใช่แล้วค่ะนะคะและก็มาเป็นจี้นะคะที่คุณผู้ชมได้สร้อยคอไปด้วยนะคะเป็นดีไซน์แบบ ทรงกลมเป็นงานล้อม ดูสวยดูลงตัวมากๆนะ
ใช่แบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม
คือใส่ได้แบบหลายๆโอกาสเลย
คุณออฟดูนะคะตรงที่เบลไร้สร้อยหรือว่าหูกระต่ายนี่เขาจะดูแบบเหมือนสองเส้นมาเชื่อมต่อกันแล้วก็ลอยผ่าน
ค่ะ เป็นคู่
เห็นไหมจะแสดงถึงความคือ จะเป็นเบลอย่างเดียวก็ได้แต่แบบนี้เขาดูคือดูมีอะไรดูเป็นอีกหนึ่งดี่ไซน์ที่สร้างความประทับใจให้หลายๆท่านแน่นอนเพราะว่าชิ้นนี้นะคะสีน้ำเงินเขาจะเป็นสีน้ำเงินที่ดูสุขุม
ใช่ใช ถูกต้องค่ะ
นะคะคือดู
คือถ้าพูดถึงเครื่องประดับสีน้ำเงินจะให้ความรู้สึกว่าสุขุม
ใช่ดูนิ่งๆเนาะ
ดูมีความน่าเชื่อถือ
ใช่นะคะก็เพิ่มความหวานให้เข้าไปนะคะให้สีน้ำเงินคือดู
นี่
เบาลงจะดูแบบหวานๆด้วย
ใช่ แล้วเพิ่มงานล้อมด้วยเซียมอนยิ่งทำให้ดูซอฟต์ลง ดูความเคร่งขรึมความสุขุมดูเบาลง
ใช
กลายเป็นความสวยงาม
่ ถูกต้องนะคะอ่ะเดี๋ยวไปรับชมนะคะ ภาพจริงๆกันบ้างดีกว่าดูจากสตูดิโอแล้วนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าเราใช้คือเรียกได้ว่าเป็นแม่พิมพ์ก้อนยางตัวเรือนเดียวกันนะคะในการทำ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นไงบ้าง มาคือดิฉันว่าสวยกว่าภาพในสตูดิโอเมื่อสักครู่นี้มาก
แน่นมากคือถ้าเป็นภาพแบบนี้จะดูแบบดูชัด
ถูกต้องค่ะ นี่คือภาพจริงๆ แสงจริงๆ จากธรรมชาติที่เราอยู่ณตอนนี้เลยนะคะ ความสวยงามมีแน่นอนค่ะ สีน้ำเงินเด่นชัดมากค่ะสำหรับ Created Blue Sapphire นะคะ มารูปทรงเจียไนรูปทรงกลมนะคะ น้ำหนักกะรัต 2.04 กะรัต 1 เม็ดนะคะ และก็เซียมอนทรงกลมนะคะ 0.03 กะรัต 7 เม็ดนะคะ แล้วก็ยังมี 0.02 กะรัต 7 เม็ด แล้วก็ยังมี 0.015 กะรัต
หมดเลยยัง
20 เม็ดค่ะ ดูสิ ไล่เรียงกันมานะคะ
ใช่ คือไล่ขนาดกันด้วยนะของเซียมอนนะคะไม่ใช่ง่ายๆนะคะเวลาที่ช่างฝังเขาคือฝังอัญมณีเราก็จะคัดนะคะในส่วนของเซียมอนคือแยกออกจากกันนะคะเวลาฝังตอนนี้แหละยากมากเพราะว่านะคะคือเราไม่ได้เขียนได้ว่าตรงไหนใช้3
ค่ะ
มิลนะคะตรงไหนใช้2 1.5 สตางค์นะคะ2สตางค์นะคะ3สตางค์ตรงไหนคือเราไม่ได้วางตรงนั้นคือตรงนี้คือให้ช่างเขาดูเอาเองนะคะว่าคือแต่ว่าเขาจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าเพราะว่าขนาดอัญมณีที่เหลื่อมล้ำกันนิดเดียวนะคะเขาจะรู้แต่เราไม่รู้นะถ้าห่างกันเป็นแบบเป็นมิลนี่คือน้อยมากแล้ว
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ นั่นก็คืออาศัยความชำนาญเลยนะคะคือ
ใช่ถูกต้อง
ช่างแต่ละท่านที่ ทำนี่ก็คือต้องมี ความชำนาญนะคะ มีอายุการทำงานที่ประสบการณ์การทำงานที่ยาวนานมากๆ
ประสบการณ์ใช่
กว่าที่จะทำเครื่องประดับแต่ละชิ้นให้ออกมาสวยสมบูรณ์แบบแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
นะคะ
ทั้งหมดนี้นะคะ ประดับไปด้วยเซียมอนนะคะ 35 เม็ดนะคะ น้ำหนักกะรัตรวมนะคะ 2.69 กะรัตค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ คุณผู้ชมได้ สร้อยคอแล้วก็จี้ไปด้วย
ใช่ได้สร้อยคอลายนี้เลยนะคะไปด้วยนะคะวันนี้พิเศษนะคะราคาปกติอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะวันนี้จี้พร้อมสร้อยคอท่านผู้ชมจะได้รับไปในราคาเพียง 4,900 บาท
ว้าว 4,900 บาทนะคะ กับความสวยงามของ Created Blue Sapphire นะคะ ไพลินสังเคราะห์ของเรานะคะ ที่คุณผู้ชมได้ความสวยงามแบบไพลินเลยนะคะ แต่ไม่มี inclusion ภายในใดๆเลย
ใช่แล้วค่ะ ความสวยความ perfect แบบนี้นะคะ น่าครอบครองมาก ถ้าอยากได้อัญมณีที่คือ ไร้ซึ่ง inclusion ไร้ซึ่งมลทินภายในต้องเลือกรายการ
ค่ะ
Carat and Secret นะคะจะได้เห็นความสวยงามของ
ถูกต้อง
Created Blue Sapphire ชิ้นนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าท่านผู้ชมจะได้รับของสมนาคุณก็คือชิ้นนี้ไปสวมใส่ด้วยนะคะ
ค่ะนี่เลยนะคะ
สวยหรูหราแบบนี้นะคะ อย่ารอช้าค่ะท่านผู้ชม 021054093 นะคะ 4,900 บาท รับคู่นี้ไปเลย
ใช่แล้วค่ะ นี่เลยนะคะ เพียงแค่ชิ้นแรกเท่านั้นนะคะ ก็สวยงามแบบนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมอยากทราบแล้วสิว่าชิ้นต่อไปนั้นจะเป็นอะไร
ได้เลยนะคะ วันนี้เอาใจท่านผู้ชมที่รักหรือว่าหลงในอัญมณีหรือว่าการสวมใส่งานที่เป็นเซต
เป็นเซต
นะ วันนี้ดิฉันก็จะมีแหวนอีกหนึ่งวงมาฝากท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ก็คือชิ้นนี้
เป็นดีไซน์ที่ match กันมาก
เหมือนเมื่อสักครู่
เหมือนเมื่อสักครู่เลย แม้กระทั่งเปรียบเสมือนว่าตรง bell ที่คุณตั๊กพูดที่มีก้านสองก้าน
ก็ยังเหมือนใช่ไหม
อ่ะยังมาประยุกต์ให้เป็นก้านแหวนอ่ะใช่นะคะ
<laughs> ก็ต้องลิงก์กันเนาะ
ด้วยดีไซน์ทั้งหมดนี้คือมาเป็นเซตเดียวกันเลย สวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม และก็เห็นได้เลยว่าสีน้ำเงินของ Created Blue Sapphire นั้นโดดเด่นเด่นชัดเป็นน้ำเงินแบบเขาเรียกว่าน้ำเงินกำมะหยี่ใช่ไหมคุณตั๊ก
ใช่ใช่ใช่นะคะ ก็ถือว่าเป็นสีที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าพูดถึงไพลินก็ต้องเป็นสีน้ำเงินแบบกำมะหยี่นะคะ ชิ้นนี้ลายล้อมด้วยเซียมอน
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะคะ เซียมอนถือว่าเป็นอัญมณีที่อยู่กับอัญมณีชนิดไหน เขาก็จะเพิ่มให้อัญมณีชนิดนั้นดูครบดูสวยดูเปล่งประกายความสวยงามแบบยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถูกต้องต้องยกให้เขาเลยนะคะ ทุกๆคือหลายๆดีไซน์นะที่ต้องมีเซียมอนเข้ามาถึงจะสวยแบบ
ใช่
100% นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์หนึ่งที่เซียมอนเมื่อเข้ามาอยู่รวมกันกับ Created Blue Sapphire แล้วส่งเสริมกันให้กันและกันดูโดดเด่นอะบอกได้เลยว่างานล้อมที่ตรงที่ล้อมก็สวยประกายก็เยอะอยู่แล้วนะคะ บวกกับการที่เม็ดยอดมาเป็นสีน้ำเงิน ตัดกับสีของเซียมอนที่เป็นสี colorless
ค่ะ
ลงตัวมาก
ถูกต้องสวยงามแบบนี้นะคะท่านผู้ชมต้อง รับชมนะคะว่าวันนี้โปรโมชั่นของเขานะคะจะมากับราคาที่สุดแสนจะพิเศษแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะรายการ Carat and Secret ค่ะนำอัญมณีสังเคราะห์นะคะไพลินนำมาฝากท่านผู้ชม
ค่ะ
มีประกายมีความสวยงามที่เรียกได้ว่าคือไม่เป็นสองรองใครแน่นอน ถ้าเลือกที่จะสวมใส่วงนี้
ว้าว ค่ะ ก็มาไม่เล็กเลยนะคุณตักนะคะสำหรับ ชิ้นนี้นะคะ ปรับไปด้วย Created Blue Sapphire นะคะ น้ำหนักกะรัตอยู่ที่ 0.04 กะรัต 1 เม็ดนะคะ แล้วก็เซียมอนทรงกลมนะคะ 0.03 กะรัต 7 เม็ดนะคะ แล้วก็ 0.02 กะรัต 27 เม็ดนะคะ อัญมณีรวมกันทั้งหมด 35 เม็ด น้ำหนักกะรัตรวม 2.79 กะรัตค่ะ สำหรับแหวนวงนี้ก็มาไม่เล็กเลยนะคุณตากำลังพอเหมาะพอดีเลยนะคะ
ไม่เล็กไม่เล็กนะคะแค่เม็ดยอดอย่างเดียวก็ 2.04 กะรัตแล้วนะที่ลายล้อมอยู่อีกนะคะคืองานล้อมนะคะเขาจะต้อง ก็จะต้องล้อมให้หน้าใหญ่หน้ากว้างเวลาที่สวมใส่แบบนี้ก็จะมีคือลักษณะที่โดดเด่นนะคะแล้วก็
ถูกต้อง
ดูหวานเนาะสีน้ำเงินจะเป็นสีที่ดูสุขุมอยู่แล้วแต่เมื่อมาอยู่กับเซียมอนที่เป็นงานล้อมแบบทรงกลมแบบนี้เขาจะยิ่งเพิ่มประกายเพิ่มความสวยงามให้เรียวนิ้วมือของท่านผู้ชมนะคะดูเด่นดูสง่ายิ่งขึ้น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลงตัวมากๆเลยนะคะกับงานล้อมดิฉันชอบทรงกลมอยู่แล้วไง
ใช่ไหม
ใช่ เวลาที่เป็นงานล้อมแล้วจะชอบล้อมเป็นทรงกลมก็ดูสวยจะดูห่วานขึ้นนะคะแล้วก็มากับ
ใช
ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังพอดีสวมใส่ออกงานได้เลยและถ้ายิ่งแมทช์กับ จี้พร้อมสร้อยคอเมื่อสักครู่นี้โอ้โหลงตัวมากๆค่ะ
ค่ะ น่ารักดีเนาะไม่ได้ดูแบบคือใหญ่อลังการจนไม่สามารถใส่ได้
ใช่ คือนี่ได้หลายงานเลยใส่ในชีวิตประจำวันมาทำงานก็ได้นะคะจะใส่ออกงานใส่ทั้งเป็นคู่กันก็ได้นะคะอ่ะมาดูโปรโมชั่นกันดีกว่านะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะรหัส
ค่ะ
44977 นะคะราคาปกติ 5,900 บาทค่ะแต่ วันนี้นะคะคุณผู้ชม 4,900 บาทเท่านั้นค่ะ 021054093 ค่ะ
ว้าวเท่ากับเมื่อสักครู่เลย
เท่ากันเลยเท่ากันเลย
นะคะ 4,900 บาทท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราให้แหวนเป็นพิงค์เซียมอนไปสวมใส่ด้วยนะคะนี่เข้ามากับ2อารมณ์
เข้าเซตกันเลยนะสำหรับสีน้ำเงินกับสีชมพูก็เข้ากัน่มากๆนะ
ใช ใส่ได้ใส่ได้ก็คือใส่แบบนี้นะคะชอบเห็นคุณออฟนะเวลาที่สวมใส่แหวนนะคะจะชอบใส่หลายๆวง
ใช่ชอบใส่หลายวงนะคะก็ เต็มเกือบเต็ม5นิ้วเลยดีกว่า
ใช่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอวัยวะส่วนไหนที่ใส่เครื่องประดับได้
ใส่หมด
คุณก็จะใส่
กำไลสร้อยคอทุกอย่างใส่หมดคืออย่างที่บอกค่ะขาดเครื่องประดับไม่ได้เลยเป็นเหมือนอวัยวะ อีกส่วนหนึ่งเลย
ใช่ที่33ใช่ไหม
33 ขาดไม่ได้เลยนะคะคู่นี้นะคะคุณผู้ชมก็แคปหน้าจอตอนนี้เลยนะคะหากชื่นชอบนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
4,900 บาทค่ะแบ่งชำระก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ถูกต้องนะคะสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะวิธีการแบ่งชำระนะคะก็จะมีบัตรเครดิตในเครือกรุงศรีกรุงไทยกสิกรไทยในเครือของเขาด้วยก็ถือว่ามีหลากหลายทางเลือกนะคะให้กับท่านผู้ชมหรือว่าคือไม่มีบัตรเครดิตเอ๊ะซื้อไม่ได้หรือเปล่า
ค่ะ หลากหลายใช่แล้วค่ะ ไม่ได้
ต้องลองโทรเข้ามานะ
ใช่แล้วค่ะมีอีกหลายทางเลือกเลยค่ะคุณผู้ชมสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามารับชมชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
น
นี่มาเป็น
ี่ อ่ะ
เอ๊ะ
เซตแบบ
หัวแหวนเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่า
เซตแบบสมบูรณ์แบบชอบนะ
<laughs> ค่ะ
บางทีที่เราก็จะมีเซตที่เรียกได้ว่าเป็นเซตประยุกต์ใช่ไหมคุณตั๊ก คืออาจจะไม่ได้เหมือนกัน 100%เต็ม
ค่ะ
แต่เข้าเซตกันได้อะแต่
อันนั้นเรียกว่าเซตประยุกต์
ใช่เซตประยุกต์แต่ก็จะมีอีกเซตหนึ่งที่เซตที่เกิดมาเป็นเซตเดียวกันเลย
<laughs> โอ้ยเหมือนมาด้วยกันเลยคานตามกันออกมานะใช่ไหมนะคะ
<laughs> ใช่
คือก็จะมีแบบนี้
อ่ะแบบนี้นะคะ
นะคะเวลาที่เลือกหยิบยกเซตประยุกต์มาคุณอ๊อฟ
ค่ะ
บางทีก็รู้สึกว่า อาจจะเกือบเกือบเหมือนแต่ไม่เหมือน
ก็จะเป็นเหมือนแบบ อ่ะก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะคือไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน100%ก็สวยแต่เหมือนกัน100% ก็ยิ่งสวย
ค่ะ สวยกว่า <laughs> สวยกว่านะคะคิดเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าคือไม่ชอบใส่เซตประยุกต์เหมือนกัน
<laughs> นะ
ถ้าเหมือนก็ต้องเหมือน
ใช่บางทีที่เรารู้สึกอย่างเวลาแมทเครื่องประดับใช่ไหมคุณตั๊กดิฉันจะรู้สึกว่าถ้าดิฉันใส่ ข้อมือสีทองดิฉันก็ต้องเลือกแหวนที่เป็นสีทองอะไรแบบนี้หรือว่าแหวนที่เป็นต้องมีสีเงินสีทองอยู่ในนิ้วมือเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็คิดแมทกันไปนะคะแต่
ใช่ ใช่ก็สวยก็สนุกดีเหมือนกันนะ
สนุกสนุกกับการแต่งตัวนี้คุณผู้ชมบอกได้เลยว่าสนุกมากนะคะยิ่งมีเครื่องประดับเข้ามาเกี่ยวข้องนอกจากเสื้อผ้าแล้วยิ่งสนุกไปอีกเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเสื้อผ้าสวยแล้วมีเครื่องประดับเราสวยขึ้นอีก บอกได้เลยว่าวันไหนไม่มีต่างหูออกมาทำงานนี้รู้สึกไม่มั่นใจนะ
นะเผลอๆนะตีรถกลับเข้าไปใหม่เพื่อจะไปเอาต่างหู
รู้สึก รู้สึกอะแต่พอสวมใส่ต่างหูขึ้นทำไมถึงสวยขึ้นล่ะ
ใช่ไหมดูเชิดได้เลย
ใช
นะคะนี่เลยก็ถือว่าเป็นเรื่องของเครื่องประดับมาเสริมบุคลิกภาพนะคะให้ดูสวยดูดียิ่งขึ้นนะคะวันนี้เรานำมาฝากกับราคาที่พิเศษนะคะกับ
่ ค่ะ
ไพลินนะคะเป็น Created Blue Sapphire นะคะอีก1ชิ้น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะเป็นต่างหูที่เข้าเซตกันแบบทุกประการเลยนะคะเป็นต่างหูสไตล์ปากก้านะคะคุณผู้ชมสวมใส่ง่ายๆค่ะแล้วก็ดีไซน์สวยแบบนี้ลงตัวแบบนี้นะคะประดับไปด้วย
ค่ะ
Created Blue Sapphire นะคะรูปทรงเจียงในรูปทรงกลมนะคะน้ำหนักกะรัต 1.28 กะรัต 2 เม็ดนะคะแล้วก็เซมอนทรงกลม 0.02 กะรัต 14 เม็ดนะคะแล้วก็
ค่ะ
0.015 กะรัต 54 เม็ดนะคะน้ำหนักกะรัตรวมนะคะ 3.65 กะรัตค่ะแล้วก็มี
ว้าว
เซียมอนรวมกันทั้งหมด 70 เม็ดไม่น้อยเลยทีเดียวนะ
ไม่น้อยไม่น้อยนะคะครึ่งร้อยแล้วนะ
ใช
ค่อนไปด้วยซ้ำนะคะ
่ ค่อนเลย
ทั้งต้องตบมือให้ทั้งช่างไทยนะคะช่างฝีมือของเราถือว่า
ค่ะ
เป็นที่หนึ่งนะคะแล้วก็ตบมือให้กับคนทำโปรโมชั่นนี้ด้วยนะคะเพราะว่า
ใช่แล้วค่ะ
ต้องนับเม็ดละเอียดยิบนะต้องนับเม็ดละเอียดยิบนะคะท่านผู้ชม
ใช่คุณตั๊กเวลาที่โอ้โหเป็นเซียมอนมานี้นับยากมากๆนะ
โอ้โห ทั้งประกายทั้งความสวยงามแบบทิ่มแทงตาเหลือเกิน
ปากกาย ปวดตากันเลยทีเดียวนะคะถ้ายิ่งมาเม็ดระยิบแล้วแบบ
<laughs> ค่ะ
ทีๆแบบนี้นะปวดตากันเลยทีเดียว
ใช่นี่เลยนะคะมาเป็นต่างหูแบบปากก้านนะคะนี่เห็นไหม
ดิฉันชื่นชอบต่างหูสไตล์ปากก้านมากคุณผู้ชมนะใส่ง่ายแล้วก็คือและยิ่งเป็นทรงกลม
ค่ะ ชอบใส่แบบติดติ่งหูใช่ไหม
ใช่และยิ่งเป็นทรงกลมนะเข้ากับรูปหน้าได้หมดทุกรูปหน้าเลยดูสวยดูพอดีพอดีนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะรหัส
ค่ะ
44979 นะคะราคาปกติ 6,900 บาทค่ะแต่วันนี้นะคะ 5,900 บาทเท่านั้นค่ะที่คุณผู้ชมจะสั่งจองไปได้ในราคาที่พิเศษมากๆเลย
ใช่นะคะนี่เลยนะคะคู่นี้ 5,900 บาทนะคะอย่าลืมว่าจะได้รับนะคะของสมนาคุณในคอลเลกชันที่ 32 นี้นะคะเป็นแหวนเซียมอนสีชมพูนะคะสวยวิ้งวาวหวานเวอร์วังมากกับชิ้นนี้นะคะคือคู่นี้ท่านผู้ชม
ใช่
021054093 สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ชอบคู่นี้อย่ารอช้านะคะโทรก่อนได้รับสินค้าไปสวมใส่ก่อนใครแน่นอนนะคะวันนี้เต็มอิ่มกันหรือยัง
ใช่แล้วค่ะไม่ ยัง
<laughs> ยังไม่เต็มอิ่ม
<laughs> ยังค่ะคุณผู้ชมมากันครบเซตขนาดนี้แล้วนะคะจะไม่มีโปรโมชั่นที่ทางเซตมาฝากคุณผู้ชมก็ไม่ได้นะ
<laughs> ค่ะ ใช่เพราะปกติก็ต้องมีเป็นเซตนะคะเป็นชิ้นให้กับคนที่ชอบเป็นชิ้นนะคะอาจจะไม่ชอบสว่มใส่ต่างหูก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช ใช่แล้ว
แต่ว่าเราก็ไม่ลืมนะคะที่จะทำโปรโมชั่นนะคะเป็นเซตให้กับท่านผู้ชมเพราะว่า เขาจะมีราคาที่พิเศษยิ่งขึ้น
ถูกต้องค่ะจากที่จัดโปรโมชั่นแบบพิเศษอยู่แล้วยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกนะคะเดี๋ยวไปรับชมที่เป็นเซตกันเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นี่เห็นไหมพอเวลาที่เข้าเซตกันแล้ว
สวยเนาะ
สวยแบบ น่ามีไว้เป็นเจ้าของมากๆเลยนะคะกับดีไซน์ที่ใส่ได้ทุกๆโอกาสด้วยหนึ่งนะคะในชีวิตประจำวันก็ได้ทำงานก็ได้สวมใส่ไปออกงานก็ได้นะคะและยิ่งเป็นสีน้ำเงินนะคะเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกเฉดสีเลยด้วยความที่เขาเป็นสีโทนกลางๆนะคะ
ค่ะ ใช่ ถูกต้องล้อมขาวของเซียมอนด้วยนะคะนี่คุณออฟสวยมากนะคะกับชิ้นนี้ท่านผู้ชมที่ชอบงานเป็นเซตเรามีราคาที่มาเป็นเซตให้ด้วย
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะบอกได้เลยว่าประหยัดลงมาอีกเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเป็นเซตนะคะ นี่สวยนะคือลงตัวมากเลยยิ่งเป็นดีไซน์ที่ลิงก์กันแบบเข้ากันแบบทุกประการเลยคุณตั๊ก
นะ
ดูสิ
สวยเหมือนกันสวย
ชอบตรงที่ก้านแหวนยังมาลิงก์กับตรงที่เป็นเบลร้อยสร้อยของจีนะ
เบลลอยไซคือทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องทำให้ถ้าบอกว่าเป็นเซตก็คือเป็นเซตนะคะไม่ใช่เซตประยุกต์ไง
ใช่อันนี้ไม่ใช่เซตประโยชน์อันนี้เป็นเซตเดียวกันนะคะคานตามกันมาเลย
<laughs> อันนี้เซตของเขาเลย ใช่
นี่นะคะ ความสวยงามนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบนะคะ Created Blue Sapphire คุณผู้ชมได้ไพลินที่ความสวยงามแบบ
ค่ะ
100% นะคะ แต่อยู่ในราคาที่คุณผู้ชมจับต้องได้นะคะ ดูสิ inclusion ภายในก็ไม่มีนะคะ องค์ประกอบทุกๆอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ต่างกันเป็นแค่แหล่งกำเนิดเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรานำเสนอกับเซตนี้นะคะราคาปกติอยู่ที่ 18,700 บาทค่ะวันนี้ท่านผู้ชมสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะแหวนจี้พร้อมสร้อยนะคะต่างหูในราคาเพียง 10,900 บาทเท่านั้น
ว้าว 10,900 บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมสำหรับเซตนี้นะคะ ก็ประหยัดลงไปอีกเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเป็นเซตนะคะ เราก็มีให้คุณผู้ชมได้สั่งจองกันนะคะ ในราคา 10,900 บาทนะคะคุณผู้ชมที่ชื่นชอบนะคะ สามารถแบ่งชำระได้นะคะ 0% นานถึง 3 เดือนนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลย
ใช่แล้วนะคะมีหลากหลายช่องทางนะคะในการชำระเงินนะคะท่านผู้ชม 19,000 บาทแบ่งชำระหารกับเพื่อนคือได้ทั้งหมด
ใช่ อย่างที่คุณตั๊กบอกว่าหารกับเพื่อนคือจากที่ดิฉันอาจจะชอบสร้อยคอจากพร้อมจี้
ค่ะ
คุณตั๊กอาจจะชอบต่างหูหรืออีกท่านนึงอาจจะชอบแหวนใช่ไหม หารกันในราคาที่ประหยัดลงมาอีกเยอะมาก
ก็ได้นะ ถูกต้องนะคะพิเศษแบบนี้นี่คือ Carat&Secret นะคะแล้วก็นี่คือ Jewelry Channel นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นำเซตความสวยงามมาฝากท่านผู้ชมกับราคาที่ต้องบอกว่าเข้าถึงทุกท่านแน่นอนฝากไว้ด้วยนะคะกับเซตนี้นะคะหมดแล้ววันนี้นะคะเรานำความสวยงามของอัญมณีนะคะเป็น Created Blue Sapphire มาฝากท่านผู้ชมนะคะกับเซตนี้เซตสุดท้าย
ค่ะ
เดี๋ยวมาทบทวนโปรโมชั่นกัน
ได้เลยค่ะนะคะ ก็เริ่มกันที่จี้พร้อมสร้อยคอนะคะคุณผู้ชมรหัส
ค่ะ
44978 นะคะ น้ำหนักกะรัต 2.69 กะรัตนะคะ 4,900 บาทค่ะ
ถูกต้องชิ้นนี้นะคะจี้พร้อมสร้อย 4,900 บาทเท่านั้นชอบชิ้นนี้สั่งจองชิ้นนี้เข้ามาได้นี่คือราคาที่
ค่ะ
สุดแสนจะพิเศษแล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ขยับมานะคะ เป็นจี้นะคะ รหัส 44977 นะคะ น้ำหนักกะรัตอยู่ที่ 2.79 กะรัต 4,900 เช่นเดียวกันนะคะ และอย่าลืมว่าทุกๆชิ้นคุณผู้ชมจะได้ของสมนาคุณไปด้วย
ใช่แล้วนะคะก็คือคู่นี้เลยคู่นี้เลย
ใช
นะคะทุกๆชิ้นจะได้รับไปนะคะสั่งจองเป็นชิ้นก็ได้แยกชิ้นก็ได้เป็นเซตก็ได้นะคะแหวนก็ยังอยู่ในราคา
่
4,900 บาทท่านผู้ชมลองดูว่าจะได้รับนะคะไพลินน้ำงามๆไปนะคะกับ
สวยนะ
Created Blue Sapphire นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ จะบอกได้เลยว่าเขาไม่ได้น้ำเงินแบบน้ำเงินไปเลยนะคุณตั๊ก
เขาออกโทนสว่างอยู่
ใช่ ก็ยังเห็นว่าเวลาที่พลิกไปพลิกมายังมีเฉดสีอ่อนด้วยนะคะแล้วก็มาเป็นต่างหูนะคะ
ค่ะ
รหัส 44979 นะคะ น้ำหนักกะรัต 3.65 กะรัต 5,900 บาทค่ะนี่
ถูกต้องนะคะต่างหู 5,900 บาทนะคะ
ค่ะ
แหวนกับจี้ 4,900 บาทจำง่ายๆนะคะต่างหู
ค่ะ
5,900 บาททุกๆชิ้นนะคะท่านผู้ชมจะได้รับแหวนของสมนาคุณไปด้วยนะคะ1วง1ต่อ1 นะคะ
ใช่แล้ว
นี่เลย
แล้วก็มาทั้งเซต
อันนี้เป็นชิ้น
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เป็นชิ้น แล้วก็ขยับมาทั้งเซตนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ที่ผู้ชมเห็นอยู่นะคะ ต่างหู จี้พร้อมสร้อยคอและก็แหวนแล้วก็ของสมนาคุณด้วยนะคะ 10,900 บาท
ว้าวนะคะท่านผู้ชม 1 2 3 4 5 ชิ้น
ค่ะ
นะคะวันนี้ 10,900 บาทนะคะ 021054093 นะคะจบคอลเลคชันนี้แล้วนะคะ
ไวมาก
เพลิดเพลินไปกับความสวยงามของเครื่องประดับที่เราสองคนนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
อย่ารอช้านะคะชอบให้รีบโทรเข้ามาสั่งจองอย่างที่บอกไปว่าเวลาไม่ได้รอใคร
ไม่รอค่ะนะคะ ชื่นชอบแล้วต้องรีบๆกดโทรศัพท์เลยค่ะ
ถูกต้องค่ะนะคะวันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วนะคะคุณอ๊อฟจิรายุและดิฉันตั๊กอธิชาขอลาท่านผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมที่รักเครื่องประดับถ้าไม่อยากพลาดสินค้าและโปรโมชั่นแรงๆกับ Jewelry Channel กด Subscribe ตรงนี้สิครับ